สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับที่ติวกับผมปลัดเอกติวสอบราชการนะครับกับหนังสือเล่มสีน้ำเงินนะครับเล่มนี้นะครับเล่มสีน้ำเงินเล่มนี้ นะครับติวกันสดๆเลยนะครับวันนี้เราจะ มาติวนะครับในเรื่องของสี่พรบนี้นะครับเรียกโดยรวมๆว่าพรบจัดตั้งนะครับเป็นแบบนี้ นะครับถ้าเราไปดูเอกสารหมายเลขสี่นะครับ ซึ่งใช้สอบภาคกนะครับ กฎหมายเกี่ยวกับการจัดตั้งจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็คงรวมถึงการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับก็คือ วงเล็บเจ็ดเนี่ยก็จะ สอบอยู่สี่พรบด้วยกันก็คือพรบเทศบาลพรบสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพรบอบจ และพรบระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยานะครับที่ไม่ออกสอบคือพรบกทมนะครับเพราะกทมเขา เขาแยกออกไปต่างหากเขาแยกสอบต่างหากนะครับโอเควันนี้จึงให้ท่านเปิดไปที่หน้าสิบเก้านะครับเปิดหนังสือหน้าสิบเก้าครับท่าน นะครับเปิดหนังสือเปิดหนังสือหน้าสิบเก้านะครับก็จะเจอพรบเทศบาลนะครับเราไปติวกันเลยนะครับพรบเทศบาลพศสองสี่เก้าหกแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สิบสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ที่มาก็คือรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์นะครับ มาตราสี่สิบเก้า นะครับเขาบอกว่านะครับ ให้มีการจัดการ ปกครองส่วนท้องถิ่นตามหลักแห่งการปกครองตนเองตามวิธีการและรูปแบบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่กฎหมายบัญญัติดังนั้นกฎหมาย ก็ บัญญัติให้มีพรบจัดตั้งนะครับ หลังจากปีสองห้าหกศูนย์ก็มีการ แก้ไขนะครับแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองปัจจุบันเราเราใช้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเท่ากันหมดเลยนะครับแก้ไขเพิ่มเติมมาถึงฉบับที่สองห้าหกสองเท่ากันหมดเลยเพียงแต่ฉบับเนี่ยอาจจะต่างกันนะครับ กล่าวคือพรบอบจแก้ไขถึงฉบับที่ห้าพศสองห้าหกสองนะครับพัทยาแก้ไขถึงฉบับที่สาม สองห้าหกสองเทศบาลแก้ไขถึงฉบับที่สิบสี่ สองห้าหกสองนะครับและก็พรบสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลแก้ไขถึงฉบับที่เจ็ดพศสองห้าหกสองนะครับ ใช้บังคับนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเมษายนสองห้าหกสองเป็นต้นไปเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าประกาศในราชกิจจาเมื่อวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกสอง นะครับสิบสาม สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเป็นวันสงกรานต์เนาะแล้วท่านก็จำสิบหกเมษายนนะครับ สิบหกเมษายนนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเป็นวันสงกรานต์แล้วหลังจากนั้นก็คือสิบหกนะครับสิบหกเมษายนเนี่ยนะครับประกาศในราชกิจจาสิบเจ็ดเมษายน ก็ใช้บังคับนะครับ ข้อนี้นะครับ เป็นข้อสอบจริงมทรธัญบุรีนะครับรอบ สอบรอบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เขาถามว่าเทศบาลจัดตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกในพระราชบัญญัติปีพศใด นะครับ เหมือนจะง่ายนะครับ ผมสอบได้ที่หนึ่งรองปลัดสูงเนี่ย ผมทำข้อนี้ได้แล้วผม มั่นใจเลยว่าได้ที่หนึ่งแน่ๆเพราะว่า คนอื่นไม่น่าจะได้นะครับเพราะท่านตอบอะไรครับเพราะท่านคงจะตอบสองสี่เก้าหกตามตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่าพรบเทศบาลเนี่ยอ่าท่านมักจะจำว่าเป็นปีสอง สองสี่เก้าหกใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยพรบเทศบาลฉบับแรกเนี่ย เป็นพรบเทศบาลสองสี่เจ็ดหกนะครับก่อนหน้านั้นยี่สิบปีนะครับอันนี้เป็นความรู้ทั่วไปความรู้เชิงลึกนะครับท่านสามารถกดใน Google ได้เลยนะครับว่ามันเริ่มตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดหก ต่อไปมาตราเจ็ดนะครับ ให้เทศบาลเป็นทบวงการเมืองนะครับทบวงการเมืองหมายถึงอะไรนะครับหมายถึงส่วนราชการที่มีฐานะเป็นนิติบุคคล นะครับเป็นนิติบุคคลทบวงการเมืองก็คือนิติบุคคลนั่นเองเพียงแต่ว่าคำว่าทบวงการเมืองเนี่ยเป็นเป็นเป็นคำโบราณที่อยู่ในพรบเทศบาลสองสี่เก้าหกนะครับดังนั้นมีมีมีข้อสอบอยู่จังหวัดหนึ่งนะครับเอ่อคือข้อสอบของจังหวัดพิจิตรนะครับ ที่ถามว่าเทศบาล นะครับ เทศบาลมีฐานะเป็นอะไร นะครับกอไก่มีฐานะเป็นนิติบุคคลขอไข่มีฐานะเป็นทบวงการเมืองคอควายมีฐานะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นงองูมีฐานะเป็นราชการส่วนท้องถิ่นซึ่ง ก็ขอข้องอถูกหมดเลย นะครับถูกหมดเลย ดังนั้น หัวข้อที่เขาจะเอามาสอบคือพรบจัดตั้งดังนั้นต้องตอบตามมาตราเจ็ดก็คือท่านต้องกาขอไข่ทบวงการเมืองไปถึงจะได้หนึ่งแต้ม อย่างนี้นะครับคือการการสอบแบบ knowledge วัดความรู้แบบเรารู้หรือไม่รู้เนี่ยมันต้องอ้างอิงจากตัวมาตราจริงๆนะครับ อย่าไปใช้ความรู้สึกหรือใช้ความเป็นจริงไปตัดสินนะครับใช้อยู่ในตำราเราต้องถูกขังอยู่ในอยู่ในตำราเพราะเขาเปิดตำรา มาแต่งข้อสอบนะครับโอเคต่อไป ตัวนี้ก็ทำนองเดียวกันครับเมื่อมีการจัดตั้งเทศบาล นะครับเมื่อมีการจัดตั้งเทศบาลนะครับ ตามพรบนี้ก็ดีหรือตามกฎหมายว่าด้วยสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลก็ดีนะครับให้เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี นะครับภายในสี่สิบห้าวัน นับแต่วันที่ได้จัดตั้งเป็นเทศบาลนะครับดังนั้นก็จำตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับภายในสี่สิบห้าวัน นะครับส่วนกฎหมายเลือกตั้ง นะครับจะกำหนดว่ากี่วันอะไรไม่ต้องไปสนใจเพราะ เราไม่ได้ไปสอบเป็นกกต.นะครับเราสอบเป็น สายบริหารท้องถิ่นดังนั้นต้องตอบสี่สิบห้าวันตามมาตราแปดวรรคหนึ่งนะครับโอเคต่อไปหน้ายี่สิบนะครับเป็นเรื่องของเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองและเทศบาลนครซึ่งออกสอบบ่อยนะครับ เทศบาลตำบลนะครับไม่มีหลักเกณฑ์อะไรนะครับแต่เทศบาลเมืองนะครับเทศบาลเมืองได้แก่ท้องถิ่นอันเป็นที่ตั้งของศาลากลางจังหวัด คือถ้าคุณเป็นคุณเป็นท้องถิ่นแล้วก็ ศาลากลางจังหวัดมาตั้งอยู่ในพื้นที่คุณคุณสามารถเป็นเทศบาลเมืองได้เลย นะครับหรืออีกกรณีหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดไม่มาตั้งอยู่พื้นที่ของคุณนะครับแต่ ท้องถิ่นของคุณเนี่ยชุมนุมชนเนี่ยมีราษฎรตั้งแต่หมื่นคนขึ้นไปสามารถยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองได้นะครับส่วนการที่จะเป็นเทศบาลนครไม่มี เงื่อนไขเกี่ยวกับศาลากลางแต่มีเงื่อนไขว่าต้องมีราษฎรตั้งแต่ ห้าหมื่น คนขึ้นไปแสดงว่าประชาชนเยอะประชาชนหนาแน่นถึงเป็นเทศบาลนคร นะครับ โอเคข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับเทศบาลเมืองนะครับข้อสอบของพิจิตรนะครับก็ หมื่นคนขึ้นไปนะครับ มาตราสิบสองวรรคหนึ่งนะครับ การเปลี่ยนชื่อเทศบาลการเปลี่ยนแปลงเขตเทศบาลให้กระทำโดยประกาศกระทรวงมหาดไทย ข้อสอบลักษณะอย่างนี้ก็ออกสอบบ่อยว่า กระทำโดยพระราชบัญญัตินะครับ จัดตั้งโดยพระราชกฤษฎีกาอย่างนี้ครับกระทำโดยประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับสูตรจำก็คือนะครับ อะไรก็ตามที่เป็นของท้องถิ่นเนี่ยส่วนมากเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทย นะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเขต เปลี่ยนฐานะยุบเลิกนะครับมักจะเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทย ทั้งอบตเทศบาล ทั้งอบตเทศบาลย้ำนะฮะแต่ นะครับเมืองพัทยาเนี่ยนะครับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเขตเมืองพัทยาให้ตาเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับให้ไปดูพรบพัทยามาตราเจ็ด นะครับ โอเคเวลาอ่านหนังสือเนี่ยให้ท่านอ่าน ท่านจะมีสี่ฉบับด้วยกันนะครับกฎหมายจัดตั้งอ่ะนะครับจะมี เทศบาลอบตอบจและพัทยานะครับให้ท่านอ่านคู่กันไปเลยนะครับว่าเฮ้ย อบตอบตลักษณะนี้เป็นแบบนี้แบบนี้มีข้อเหมือนมีข้อต่างอย่างไรนะครับเช่นตอนนี้ผมสรุปให้ท่านฟังแล้วว่าการเปลี่ยนชื่อการเปลี่ยนแปลงเขตเนี่ย ให้ตอบประกาศกระทรวงมหาดไทยไปเลยนะครับยกเว้นถ้าเขาถามพัทยา นะครับให้ตอบพระราชกฤษฎีกาอย่างนี้นะครับเราก็จะทำ ข้อสอบได้ดีมา มาทุกทิศทุกทาง มาทางไหนเราก็สอบได้เราก็ตอบได้หมดนะครับโอเคต่อไปการเปลี่ยนแปลงเขตเทศบาลกระทำโดยกฎหมายใดเห็นไหมครับอุดรนะครับอุดร จริงๆ จริงๆนะครับจริงๆแล้วประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นกฎนะครับไม่ใช่กฎหมายแต่เราจะอธิบายลึกซึ้งกันที่พรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้โอเค ให้ตอบไปก่อนว่าประกาศกระทรวงมหาดไทย นะครับต่อไปนะครับเปลี่ยนแปลงฐานะยุบเลิกอะไรเงี้ยเปลี่ยนแปลงฐานะเทศบาลกระทำโดยกฎหมายใดอุดรนะครับก็ตอบประกาศกระทรวงมหาดไทยเช่นเดิมนะครับโอเค องค์การเทศบาลประกอบด้วยสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนะครับหน้ายี่สิบเอ็ดเป็นจำนวนของสมาชิกสภานะครับ สภาสภาเทศบาลตำบลประกอบด้วยสมาชิกจำนวนสิบสองคน นะครับมีกี่เขตครับมีกี่เขตเลือกตั้งครับสองเขต สภาเทศบาลเมืองมีสามเขตเลือกตั้งก็เขตละหกคนหก สาม สิบแปดนะครับสภาเทศบาลนครมีสี่เขตเลือกตั้งเขตละหกคนก็ นะครับอ่า สี่ สี่อ่า หก สี่ ยี่สิบสี่นะครับมันจะขึ้นไปทีละหกนะครับโอเค คำถามถามว่าอุดรถามว่าสมาชิกเทศบาลเมืองมากกว่าเทศบาลตำบล กี่คนนะครับก็ตอบหกคนนะครับ ต่อไปสมาชิกภาพของสภาเทศบาลสิ้นสุดลงเมื่อนะครับก็สมาชิกสภาเทศบาลลาออกต่อใครนั่นเองก็ลาออกนะครับโดยยื่นหนังสือลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัด และท่านก็ไปเปิดพรบอบตดูเลยครับ ว่า สอบตเนี่ยจะลาออกลาออกต่อใครท่านว่าผู้ว่าหรือว่านายอำเภอ เฉลย สอบตลาออกต่อนายอำเภอเห็นไหมครับท่านก็ เวลาอ่านอ่านตีคู่กันไปเลยสี่ฉบับเลยเทียบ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 กันเลยนะครับ อ่ะขาดประชุมสภาเทศบาลสามครั้งติดต่อกันโดยไม่มีเหตุอันสมควรอบตก็ใช้เหมือนกันสามครั้งติดต่อกันโดยไม่เหตุไม่มีเหตุอันสมควรนะครับก็คือขาดหนึ่งขาดสองขาดสามแล้วก็ หมดสภาพเลยนะครับขาดหนึ่งขาดสองขาดสามเพราะเขาใช้คำว่าติดต่อกันสามครั้งติดต่อกันโดยคือเขาไม่ได้เอาครั้งที่สี่นะครับเขาไม่ใช้คำว่าเกินกว่าสามครั้งนะครับเขาใช้กันว่า อ่าประมาณว่าครบสามครั้งอ่ะหนึ่ง สอง สามก็ หมดสมาชิกภาพไปเลยนะครับ ประธานสภาเทศบาลและรองประธานสภาเทศบาลเช่นเดียวกันก็ลาออกโดยยื่นลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับส่วนประธาน สภาอบตกับรองประธานสภาอบตก็ยื่นลาออกต่อนายอำเภอ นะครับ โอเคต่อไปกรณีตำแหน่งประธานสภาเทศบาลหรือรองประธานสภาเทศบาลว่างลงนะครับให้เลือกภายในกี่วันสิบห้าวันนับแต่วันที่ตำแหน่งว่างลงนะครับ ต่อไปในปีหนึ่งให้มีสมัยประชุมสามัญนะครับ สมัยประชุมเนี่ยมันจะมี หนึ่งสมัยประชุมสามัญก็คือ สามัญแปลว่าธรรมดาก็คือโดยปกติ เทศบาลต้องมีการกำหนดให้มีการประชุมเนี่ยสามัญประชุมธรรมดาเนี่ยสี่สมัย ส่วนวิสามัญคืออะไรวิสามัญคือไม่ธรรมดา มีเหตุ ไม่ปกติทำให้ต้องเปิด การประชุมเพิ่มจึงเรียกว่าประชุมวิสามัญนะครับ อ่ะเทศบาลสมัยประชุมสามัญเนี่ยมีสี่สมัยล็อกไว้เลย นะครับล็อกไว้เลย นะครับ ถามว่า แล้ว อบตล่ะ อบตกำหนดว่า สองถึงสี่ สมัยแล้วแต่ สภาอบตกำหนดสองก็ได้สามก็ได้สี่ก็ได้ นะครับอบจล่ะอบจสองสมัยนะครับโอเคต่อไป สมัยประชุม สามัญอะสมัยหนึ่งหนึ่งเนี่ยมีกำหนด ว่าไม่เกินสามสิบวัน นะครับถ้าขยายเวลาออกไปต้องได้รับอนุญาตใช้คำว่าอนุญาตนะครับจากผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ ถ้าไปเปรียบเทียบกับอบต นะครับอบตกลับกลายเป็นว่าสิบห้าวัน สมัย สมัยสามัญนะครับ เปรียบเทียบกับอบจ กลายเป็นว่าอบจสี่สิบห้าวัน แสดงว่าจำนวนวันในการประชุมสามัญมากหรือน้อยเนี่ย ขึ้นอยู่กับคุณเป็นอะไร ถ้าคุณเป็นอบตต่ำสุดเนี่ยสิบห้าวันก็พอ เขาคิดว่าอบตมีเรื่องไม่เยอะนะครับ ถ้าเป็นเทศบาลก็ขึ้นมาอีกนะครับ บวกทีละสิบห้านะครับ เป็น สามสิบวัน คุณเป็น อบจเรื่องเยอะก็ต้องประชุมสี่สิบห้าวัน แต่คุณมีแค่สองสมัยกรณีอบจอย่างเงี้ยนะครับ อ่านหนังสือให้มันอ่านเทียบเทียบกันไปนะครับ ในปีหนึ่งเทศบาลมีการประชุมสามัญในกี่สมัยนะครับ ก็สี่สมัยนะครับ โอเค ต่อไปมาตรายี่สิบห้า โดยปกติให้ประธานสภาเทศบาลเป็นผู้เรียกประชุม เรียกประชุมหมายถึงว่า ช่วงนี้จะมีการประชุมนะ อย่าไปไหน นี่คือเรียกประชุม แต่ประชุมวันไหน ยังไม่รู้ เรียกประชุม เรายังไม่รู้ว่าประชุมวันไหน แต่เรารู้แต่ห้วงนะครับว่า อ่า สามสิบวันเนี่ยมันเริ่มต้นวันไหน สิ้นสุดวันไหน นี่คือเรียกประชุม นะครับ ส่วนนัดประชุมนะครับ จะเป็นการระบุเลยว่าวันที่อะไร นัดประชุมวันที่อะไรนะครับ ดังนั้นมันมีสองอย่างคือเรียกประชุมกับนัดประชุม นะครับ ประธานสภาเนี่ยโดยปกติ โฆษณานิดนึงว่าโอเค ใคร เห็นเห็น การติวสดนี้แล้วนะครับ สนใจนะครับ เล่มนี้เนี่ย เพียง หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะครับ แล้วถ้าท่านสนใจที่จะติวกฎหมายความรู้บริหารก็เข้ามาติวได้ ถึงแม้วันจะ คือการการติวครั้งที่สองเนี่ยเก้ามกราแล้วนะครับ ถ้าท่านเห็น นะครับ การติวนี้ทีหลังอยากจะเข้ามาดูย้อนหลังได้ไหม ดูย้อนหลังได้ตลอดนะครับ ดังนั้นสมัครได้ตลอดนะครับ ก็ติว ติวกฎหมายเนี่ยกับความรู้บริหารเนี่ย หนึ่งพัน นะครับ แต่ถ้าท่านจะติวสมรรถนะมีไหมก็มีอีกก็มี หนึ่งพัน นะครับ ถามว่าคอร์สติวทั้งสองคอร์สติวเนี่ยใช้ตำราเดียวกันไหมตำราเดียวกันคือตำราเล่มน้ำเงินนะครับ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ติวเพิ่มอีก หนึ่งพัน ก็เป็น สองพัน นะครับ โอเคง่ายๆแบบนี้อ่ะแล้วจะติดต่อทางไหนนะครับ ติดต่อปลัดเอดก็ เข้า Facebook ไปแล้วก็ท่านก็ค้นหาชื่อคำว่าปลัดเอดเคาะวิทยากร นะครับ แล้วก็เคาะและติวสอบนะครับ ท่านจะเห็นหน้าของเฟซเป็นแบบนี้นะครับ มีผมชู อ่า ที่หนึ่งอยู่เนี่ยนะครับ ท่านก็กดส่งข้อความแล้วกดกดปุ่มส่งข้อความแล้วพิมพ์มาได้เลยว่าต้องการติวนะครับ กดกดปุ่มส่งข้อความอย่างเดียวแต่ไม่พิมพ์อะไรมาผมก็ไม่เห็นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่อยู่นอกห้องติวก็เอาหอมปากหอมคอเพียงแค่นี้นะครับ แต่ส่วนที่ท่านที่อยู่ในห้องติวแล้วชำระ หนึ่งพัน แล้วโอเค เดี๋ยวเราติวกันต่อท่านไปดื่มกาแฟ นิดหนึ่งนะครับ ไปดื่มน้ำไป เข้าน้ำอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราเจอกันต่อ นะครับ ในในห้องติวลับของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ตั้งใจฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ